สวัสดีค่ะ พวกเราจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ในไอเดีย แอปพลิเคชัน Go Go Friend ค่ะ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวและทำกิจกรรมเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใหม่ เนื่องด้วยความหลากหลายและสไตล์การท่องเที่ยวของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกัน ผู้คนส่วนใหญ่จึงนิยมเดินทางท่องเที่ยวและทำกิจกรรมคนเดียวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพวกเราจึงได้คิดค้นแอปพลิเคชันสำหรับการหาเพื่อนที่มีความชื่นชอบในการท่องเที่ยวและอยากทำกิจกรรมที่เหมือนกันค่ะ Go Go Friend เป็นแอปพลิเคชันสำหรับหาเพื่อนใหม่ที่ทำกิจกรรมที่มีความชอบเหมือนกัน มุ่งเน้นการหามิตรภาพใหม่ๆจากการท่องเที่ยว และการทำกิจกรรมที่มีความสนใจร่วมกัน เพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวแต่ไม่มีเพื่อน อีกทั้งยังส่งผลให้ผู้ที่ชื่นชอบท่องเที่ยวและการทำกิจกรรมคนเดียวเพิ่มความถี่ในการท่องเที่ยวและการทำกิจกรรม ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นค่ะ Go Go Friend นะคะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับหาเพื่อนที่มีความชอบเหมือนกัน ไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกัน โดยตัวแอปจะหาบุคคลที่มีความสนใจเดียวกันกับผู้ใช้งาน และอยู่ในบริเวณใกล้กับผู้ใช้งานเป็นระยะ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อสะดวกในการเดินทางหากันได้ง่ายค่ะ สามารถใช้ได้ในกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่จำกัดเพศ
ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง ลงทะเบียนและยืนยันตัวตน โดยกรอกอีเมลหรือเลขบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ต และรหัสผ่าน เพื่อเข้าใช้งาน จากนั้นจะมีการสแกนใบหน้าเพื่อตรวจสอบ เมื่อสแกนใบหน้าผ่านแล้ว ให้กรอกชื่อเพื่อเข้าใช้แสดงในแอปพลิเคชัน สอง เลือกกิจกรรมที่สนใจ ทางแอปพลิเคชันจะมีประเภทกิจกรรมให้ผู้ใช้แอปพลิเคชันได้เลือก เช่น รับประทานอาหาร ดูภาพยนตร์ เดินชมหอศิลป์ สวนสนุก และอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งทางแอปพลิเคชันยังมีให้เลือกจำนวนคนที่ท่านต้องการไปเที่ยวด้วย หรือทำกิจกรรมร่วมกันแบบเป็นกลุ่ม สาม ค้นหา เมื่อเลือกกิจกรรมเสร็จแล้ว ทางแอปพลิเคชันจะค้นหาบุคคลที่มีความสนใจตรงกัน และอยู่ภายในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรให้ท่านทันที สี่ แชท เมื่อได้บุคคลที่มีความสนใจตรงกันแล้ว ทางแอปพลิเคชันจะเปิดให้สนทนาร่วมกันภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อพูดคุยณสถานที่พบปะกัน
เอส ดี จี เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ แปด ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่อง ครอบคลุม และยั่งยืน การจ้างงานเต็มที่ มีผลิตภาพ และการมีงานที่เหมาะสมสำหรับทุกคน Go Go Friends เป็นแอปพลิเคชันที่หาเพื่อนทำกิจกรรมหรือท่องเที่ยว ดังนั้นจึงเป็นการช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เป็นการกระจายรายได้ไปยังทุกภาคส่วน ให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากแอปพลิเคชัน สร้างสัมพันธภาพร่วมกับผู้อื่น ช่วยคลายความเหงาสำหรับคนที่ไม่ชอบเที่ยวคนเดียว ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ